สวัสดีครับผมพบกับ Reality Ball Python Farm นะครับผมวันนี้หลายๆคน Request มาว่า เว็บไซต์ Reality เนี่ยมันใช้ยังไงแล้วมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูกันเอาให้จบคลิปนี้แบบสั้นๆ แล้วทุกคนใช้งานเป็นตามมาดูกัน มาถึงหน้าแรกนะครับผมเรากดพิมพ์เว็บไซต์ก่อนนะครับ realityballpython.com นะครับผมเข้ามาก็จะเจอหน้านี้เนาะแล้วก็ในโทรศัพท์ก็คือจะเหมือนกันหน้าตาคล้ายๆกันนะครับผมก็ เลื่อนลงมาจะเจอ new available นะครับผมก็คืองูที่เราลงมาใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมวดของ Stock in Thailand นะครับผมกับ All Ball Python ต่างกันตรงที่ว่า ตัว Stock in Thailand เนี่ยจะคือของที่อยู่ไทยทั้งหมดนะครับผมส่วน All Ball Python จะรวมของที่อยู่ไทยและ Pre-order ต่างกันแค่ตรงนั้นนะครับผม ในส่วนของเซลล์นะครับผมก็จะเป็นการ จัดโปรโมชั่นต่างๆนะครับตัวไหนเซลล์ก็อยากดูตัวไหนลดราคาก็สามารถกดดูในหมวดเซลล์ได้นะครับผมเวลากดดูในหมวดเซลล์เข้ามานะครับผมอันนี้เดี๋ยวแก้บั๊กอีกทีนะฮะ ซึ่งจริงๆมันจะขึ้นเป็นเซลล์แบบลักษณะตัวที่เมาส์ลูกศรชี้นะครับผมเช่นจากราคา 40,000 แล้วเหลือ 27,000 บาทนะครับผมอันนี้คือในหมวดเซลล์ทั้งหมดนะครับ ส่วน แนะนำว่าปกตินะก็เข้ามาตรง Stock in Thailand นะครับผมอันนี้เราก็จะสามารถดูได้ทั้งหมดนะครับผมของที่ Reality มีซึ่งก็จะมีอยู่โอเยอะมากเลย 3-40 หน้าบวกขึ้นไปนะครับก็กด next ไปที่หน้า 1 2 3 4 ดูไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ ทีนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับผมสามารถ fill ราคาตามงบประมาณได้นะครับเช่นผมมีงบประมาณที่ 20,000 ถึง 40,000 บาทแล้วกันเนาะผมจะกดไปรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง นะ โหลดปุ๊บอันนี้จะขึ้นในราคา 20,000 ถึง 40,000 บาททั้งหมดมาให้นะครับผมแล้วยังสามารถ fill ได้ว่าเลือกตัวผู้หรือตัวเมียนะฮะ เอาผู้ก็กดตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นขึ้นของตัวผู้ใน range ราคานี้ทั้งหมดนะฮะ แล้วก็นี่เห็นไหมจะเหลือแต่ตัวผู้แล้วนะครับตามหน้าต่าง เสร็จปุ๊บ ถ้าเราจะเอาเช่นสมมุติผมมีงบประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับผมกดตรงนี้แล้วผมก็ไป fill ที่ตัวเมียนะครับผม โอเค นี่นะครับอันนี้ผม fill ที่ 1,000 ถึง 20,000 บาทนะครับผมนี่อันนี้แล้วผมเลือกที่ตัวเมียทั้งหมดก็จะเป็นว่านี่ไม่เกิน 20,000 บาทในตัวเมียมีทั้งหมดหลายสิบหน้านะครับก็สามารถเลือกดูตามงบประมาณได้นะฮะ ส่วน ตรงนี้นะครับผม sort อันนี้ก็จะสามารถกดได้นะครับผมว่าเป็น lowest to highest นะครับผมก็คือจากต่ำไปสูงนะครับผมหมายถึงราคานะฮะจากราคาต่ำไปสูงแล้วก็ราคาสูงมาต่ำนะครับ แล้วก็ส่วนอันสุดท้าย last modify ก็คือตัวที่ผมอัปเดตล่าสุดเช่นใครดูเว็บผมบ่อยแล้วอยากดูว่าตัวไหนคุณเท้าอัปเดตล่าสุดสามารถกดตัว last modify ตัวนี้ได้ นะครับ last modify เสร็จปุ๊บรอโหลดจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ตัวล่าสุดที่ผมอัปเดตก็จะเป็นอันนี้มันจะอัปเดตตามวันที่เลยนะครับ อันนี้คืออัปเดตล่าสุด ถ้าใครอยากดูตัวอัปเดตล่าสุดก็กดตรงนี้ก็จะดูง่ายนะครับผมก็กดหน้า 2 3 4 5 ตามไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค มาถึงในหมวดของการ search กันบ้างนะฮะ เช่นผมมียีนอะไรในใจดีผมสมมติผมอยากได้ Cloud นะฮะทั้งหมด นะฮะผม search Cloud ไปเลย รอโหลดแป๊บหนึ่งโอเค นี่นะครับผมสังเกตจะขึ้นมาทั้งหมดที่เป็น clown เลย พิมพ์ได้นะครับ search ได้เหมือน Morph Market เลยนะฮะ อันนี้จะเป็นขึ้นทั้ง clown และ het clown นะครับผมหรือ clown het lavender แบบนี้ที่ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับหมวด clown ก็จะขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ก็สามารถเลือกดูได้มีหลากหลาย แล้วถ้าสมมุติว่าใน clown แล้วอยากจะ fill ตามงบประมาณและเพศอีกทีก็ได้เหมือนกันนะฮะก็กดเลยตามนั้นเลยนะครับ เช่นสมมุติผมอยากได้เอาเพิ่ม pied อีกทีclown pied แล้วกัน ก็พิมพ์ clown pied แต่ว่าแนะนำว่าห้ามพิมพ์ผิดนะครับ ถ้าพิมพ์ผิดมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ต้องพิมพ์ให้ถูกเท่านั้น ส่วน ก็จะมีตัวย่อเช่นบ้างนะครับผมเช่นพวก YB อะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็น clown pied ผมจะลองทำที่เป็นYB ปกติ YB คือ Yellow Belly นะครับ แต่ฟาร์มผมจะไม่ได้พิมพ์เต็ม อย่าง Orange Dream อย่างเงี้ยก็จะไม่ได้พิมพ์เต็มเหมือนกัน ก็จะพิมพ์ว่า YB OD อย่างนี้แล้วกัน ก็จะขึ้นนะครับผมในส่วนของ ODYB นี่เห็นไหมก็จะขึ้นของ ODYB ทั้งหมดที่มีในฟาร์มนะครับผม อันนี้ส่วน ODYB อะไรพวกนี้จะเป็นพิมพ์ย่อนะครับ ส่วนถ้าพวกอย่างเช่น Axanthic แล้วกันแป๊บนึง มาถึงส่วนสำคัญที่มันสามารถทำได้นะฮะผมหา Axanthic แล้วกัน ผมหา Axanthic ผมอยากหาจากราคาสูงสุดมาต่ำสุดนะฮะนี่ผมกดไปที่ highest to lowest นะครับผมก็คือจากสูงไปต่ำนะครับผมในหมวดของ Axanthic ทั้งหมดนะฮะราคาก็จะเห็นไหมมันก็จะเรียงละโอเค นะครับมันก็จะขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่อันนี้คือจากสูงไปต่ำนะฮะ แล้วก็พอกดไปที่หน้า2นะฮะ มันก็จะไล่มานี่ราคามันก็จะมาตาม ด้วย นี่แบบนี้ เข้าไป ทีนี้มาถึงส่วนของการ auction นะครับผมคือประมูลนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็สแกนเข้ากลุ่ม LINE ได้เลยนะฮะก็อันนี้ก็สแกนได้นะครับ rodent ก็คือหนูนะครับผมมีราคาปลีกราคาส่งก็กดไปนะฮะมันก็จะมีราคา rate ราคาส่งจะต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับถึงจะได้ราคาส่ง ส่วนราคาปลีกก็จะสามารถดูได้เลย โอเค หลักๆก็จะนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนูราคาปลีกนะฮะ แต่ตอนนี้ไม่มีหนูนะ โอเคเพราะฉะนั้นก็ข้ามไป อันนี้ก็จะเป็นบล็อกนะครับผมบล็อกของเรา Reality นะครับผมก็สามารถดูคลิปใน YouTube หรือว่าจะไป search ใน YouTube ก็ได้เหมือนกันนะฮะแบบไหนก็ได้อ่ะเล่นแล้วเบื่อๆอยากกลับไปดู banana นะ นี่ก็ search นะครับ banana ขึ้นปุ๊บเลยเห็นไหมนี่ banana het clown banana clown โอ้โหมาเต็มนะฮะแล้วก็ที่เหลือก็สามารถไล่ราคา fill ราคาได้เหมือนเดิม แล้วก็ คือเทคนิคสุดท้ายนะครับ เวลาใช้งานก็คือ เลือก male female นี่เราพูดไปแล้ว จริงๆ อยากแนะนำให้ใช้ในส่วนของตรงสีขาวนะครับ ในเรื่องของ last modify กับราคาจากสูงไปต่ำจากต่ำไปสูงทั้งหลายนะฮะตรงนี้ก็จะทำให้ดูง่ายขึ้น อันนี้คือเวลาเราเลือกจากสูงไปต่ำคือมันจะเห็นทั้งหมดของหมวด banana นะฮะก็คือขึ้นจากราคาแพงที่สุดของ banana มาเลย ไล่ลงไปหาต่ำสุดเลย ส่วนไอ้ราคาที่ทำให้ดูอันนี้อาจจะเป็น bug อยู่เดี๋ยวแก้แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะทีนี้มันจะแตกต่างจากการ fill ราคาตรงนี้ตรงที่ว่า ถ้าสมมุติว่าผมมีงบ 20,000ถึง40,000แต่สมมุติผมมีงบประมาณในใจที่ 50,000 ถ้าผมกดตรงเนี้ย งูที่ 50,000 มันจะไม่ขึ้นเลยนะฮะมันต่างกันตรงนี้นิดนึงนะครับอันนี้จะอยู่ในงบแบบเป๊ะๆเลยนะครับผมมันราคามันจะไม่เกิน maximum ที่ 40,000 บาท 41,000 บาทก็จะไม่ขึ้นตรงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเห็นไหมตัวเลือกจะมีให้เลือกน้อยหน้าที่ไปต่อก็จะไม่มีแล้วเช่นกัน นะอันนี้ก็คือเทคนิคการ เล่นเว็บของ Reality Ball Python Farm โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Reality Ball Python Farm ไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ